กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูก นะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด สิบ อันดับแรกของ CoinMarketCap ด้วย นะเราก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้
ก็คือกลุ่มนะครับ อ่า Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็กลุ่มเหรียญต้นน้ำ นะสุดท้ายเขามี roadmap ด้วยนะ ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะ อย่างปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ทำเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ด้วย P พี เอฟ พี เอ็น เอฟ ที นะครับทำเรื่องของ governance staking swap digital physical นะ ผมเอาปี สองพันยี่สิบห้า ก็พอนะครับ อ่า น่าจะประมาณนี้นะครับ มีประมาณแสน user นะ อะไรพวกนี้นะ ก็ทำมาได้สามปีละเหรียญนี้ นะ แต่ว่าการพัฒนาการเนี่ยเริ่มมาปีนี้นะครับ เราก็เพิ่งเข้า Binance Alpha ก็ไม่ค่อยรีบนะ ก็สมควรแล้วที่ ที่มันเข้านะครับ กระดาน Binance Alpha นะ เราก็ไม่ได้รีบด้วยนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งชื่อ The Pink Frog Company นะครับ แล้วก็ Baby Shark Games นะครับ อันตัวนี้ก็เป็น partner ของเขาก็จะมี Shui จี เอ็ม เอ ซี Capital ดี เอ็ม ซี ซี อ่า Animoca Brand นะครับ Neural ดี ดับเบิลยู เอฟ Lab นะครับ ดี ดับเบิลยู เอฟ Lab ก็เป็นโปรเจกต์ของ BlackRock นะครับ แล้วก็ Comma Tree Notch Venture นะครับ แล้วก็ Credit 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 Coin แล้วก็ Pantanium นะ หลักๆประมาณนี้นะ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้เหรียญนี้ดีจริงๆ สิบ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ คือคุณต้องมีแน่นอน นะ ถ้าเกิดใครจะมาเทรนแบบ สายสายแบบผมอ่ะ อ้าวซิ่งได้ แล้วก็ วี ไอ ได้ ตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำเลย สิบเต็มสิบ โอเคนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ฝากสำหรับเสื้อช่อง Rich Moon Coin ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ไม่ได้ใส่มาก็ ฝากด้วยละกันนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ชื่นชมจริงๆนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับ แล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ ในเดือนหนึ่ง เราจะรับแค่สิบคนนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท